เอาเลยได้ไหมเอาเลยครับเริ่มกันค่ะไม่ค่ะอะไปแจกค่ะความสัมพันธ์ตอนนี้หลายๆคนก็ถามถึงเลยครับผมก็เออก็ตามที่เห่าหมายถึงว่าความสัมพันธ์ก็ตามที่เห่าไปแล้ครับก็คุยกันแล้วว่าว่าเลิกกันคือนานหรือยังนานหรือยังครับก็สักพักหนึ่งแล้วครับใช้คำว่าเลิกคือไม่ได้ห่างอะไรเคือเลิกคจริง ใช่จากการคุยกันนี้ล่าสุดนะครับเท่าที่คุณถามสาเหตุเท่าที่เขาพิเศษเทาที่ตอบได้เนาะก็ผมว่ามันก็เหมือนความสัมพันธ์ทุกคู่ที่ที่มันจะมีความความสุขแล้วมันก็มีเรื่องที่แบบมันมันมันไม่เข้าใจการเรื่องที่มันต่างกันนะครับแล้วก็เราก็พยายามจะปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆตั้งแต่เรารู้ว่าโอเคมันมีจุดที่มันต่างกันอยู่แล้ว ทุกคนก็พยายามทั้งสองคนก็พยายามอย่าง,อย,างอย่างเต็มที่มากๆที่จะแบบอยู่ด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็มันมันก็เต็มที่แล้วทั้งสองคนนะครับจริงๆใครเป็นสายที่ตัดสินใจจับมือมาคุยกันว่าเออเราเราขอแค่นี้มหมเป็นการคุยกันครับคุยกันมากกว่าก็ากกาคือแบบมันก็เอาจริงมันก็เริ่มจากจากแบบมีการแบบคุยเรื่องปัญหาที่ขึ้นมาเดื เบสปัญหานี้ขึ้นมาแล้วก็แล้วก็วกเถียงกันนี่แหละครับแล้วก็เหมือนมันถึงจุดที่แบบต่างคนต่างรู้สึกว่าถ้าเกินถ้าปรับเกินกว่านี้นไปมันจะเป็นการเอาเปรียบฝ่ายหนึ่งใช่าปัญหามันน่าจะยาวนานแล้วกับกับเรื่องที่ต้องพยายามปรับใช่ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบแค่ปัญหาแบบไม่ใช่แบบ เกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็แบบปล่อยมืออะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่กับมันนานมากๆปัญเราก็ไม่ได้แบบจะนั่งทะเลาะสุดใช่ครับสุดท้ายเราก็คือแบบคุยกันกับลงการ์ดมากกว่าไม่ได้ทะเลาะกันนีคุณถามเรื่องกลางว่ากลางก็ถูกไม่เกี่ยวว่าคือความที่เราโปรโมทละครในใดๆคนก็ว่าเป็นเรื่องที่สามหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบได้ชัดเจนเลยครับไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าเป็นไข่ก็ตามครับผม mm hmm. เพราะว่าส่วนนั้นก็คือโอเคละครมันกําลังออนพอดีแล้วด้วยด้วยแนวของละครมันเป็นละครรักโรแมนติกะครับมันเราก็ภาพที่เราลงทั้งหมดมันเป็นภาพที่มาจากงานไม mm hmm. ่ว่าจะมาจากละครก็จะมาจากการโปรโมทไม่ได้เป็นภาพแบบเราไปไหนมาไหนไปเที่ยวกัน mm hmm. หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเข้าใจได้แล้วที่ผม ผมลงปกติเพราะว่าผมก็เห็นใจเพื่อร่วมงานทุกทุกคนว่าไม่อยากให้เขามาเดือดร้อนกับเรื่องส่วนตัวของผมใช่ครับรี่ๆพอเป็นโกาสที่พาราได้ถามตา,กา,กากมก็เลยว่าแบบเดกขาโดนอะไรบ้างครับผมมีไปไปขอโทษครับขอโทษเพราะว่าเราก็ได้เห็นบ้างว่าเขาก็โดนโดนโดนหนักอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ครับใช่โดนบางทีก็ว่าเสียห,หายหายล้วก็รู้สึกว่ามันมาจากเราแล้ว เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่จริงเลยซังกับปางคือไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาเลยไม่มีครับตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนกันใช่ครับเพราะว่าอยู่กองก็สนิทกันแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเกินเปวันนั้นเลยแล้วก็นักนคุณมัติใจเราตอนนี้ก็ตอนแรกคิดว่าดีครับแต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าก็ยังยังไม่ค่อย ก็มีบางคอมเมนต์แบบอันนี้ว่าจะไม่ดูล็อกอเราเอะไรอย่างเง,เง,เงี้ยเสกครับแบบเอ่อส่วนนั้นผมเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับเพราะว่าเอ่อสำหรับแฟนคลับคู่หรือคนที่ซัพพอร์ตเรามาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็ขอโทษแหละที่ทำให้แบบผิดหวัง ถามถึงวันนี้จริงเราเสียดายกับตลอดระยะเวลาที่คนก็เชียร์คู่เราแบบมันดูน่าจะถูกฝวันอะไรแบบนี้เสียได้ครับใช่ครับก็จริงๆแล้วปัญหามันก็มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทําให้มันไปต่อไม่ได้จริงๆแต่ว่าสิ่งดีๆระหว่างทางมันก็เยอะมากๆจนเราแบบเด่วันนี้การตัดสินใจที่ออกมาพูดจะแบบว่าต้งหลักขนาดไหนที่แบบเพราะมันก็กดดันเราหลายๆอย่าง ใช่ใช่ครับก็คิดว่าควรจะออกมาทำอะไรให้ชัดเจนนงครับเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวผมที่โดนคนมาถามไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผมพี่น้องผมหรือว่าเพื่อน,อนผมอะไรแบบนี้ผมก็ไม่อยากให้คนต้องมาแบบเ,เดือดร้อนเพราะผมหรือว่าต้องมาแบบ ลำบากใจจะมาถามผม,มอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็ก็แล้วมันก็เป็นงานที่เรารับไว้ตั้งนานแล้วอยู่แล้วด้วยครับก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่อเจอพี่ๆอยู่แล้วงงงงก็ตอบวันนี้เลยดีกว่าวันนี้มันเมิร์จอยหรือว่าเริ่มโอเคขึ้นแล้วยังยัง,ย,งยังรู้สึกอยู่ครับเพราะว่าจริงๆมันก็สับสนยาวๆแต่คือเราก็ยังเป็นห่วงเขายังแบบว่าังหว่งที่เขาอยู่ใช่ครับใช่ครับเขาเป็นคนริษมผมตอนนี้ผมก็ยัง ยังหวังดีกับเขามากๆแล้วก็ยังรักเขาอยู่ครับมันแค่เป็นเรื่องที่ถ้าไปต่อในสถานะของของของแฟนกันหรือว่าคนรักกันมันอาจจะเหนื่อยเกินไปสําหรับเราทั้งสองคน <c oughs> แต่ว่าสุดท้ายแล้วสําหรับผมเขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งแลวเขาเป็นคนที่หวังดีงกับผมมากๆจริงๆว่านาคน,นมันมีโอกาสพาทัพโตคุณเป็นปันทู่มีโอกาสจะกลับมาคีกันได้อันนี้ก็ตอบไม่ได้เลยครับพี่ ก็แล้วแต่วาจะก่ออะไรขึ้นไม่แน่ใจเลยแต่ก็ไม่ควรถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะเราเกิดเสียใจกังไหม่มากเสียใจที่มันไม่ได้มีใครทำอะไรผิดนะครับมันเป็นแค่ว่าเราเราต่างกันแล้วก็เรา เราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได nice. ้เพยายามแก้ไขมากๆแล้วกันก็ออกมาถามท่านวันนี้วิคุยว่ายังไงบ้างนะครับไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยเลยใช่แล้วจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าแบบคือผมไม่กล้าคิดแทนอะไรเลยผมไม่ผมไม่ไม่รู้ว่าถ้าเราทักไปมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับใช่ครับแต่ก็อาจะมาพูด ความจริงเท่าที่พูดได้เลยก็นอนาคตข้างหน้าอากาศอกาสในการร่วมงานกันอะไรอันนี้แล้วแต่เขาดีกว่าใช่ให้ให้ความสบายใจของเขาเป็นหลักครับผมต้องใช้เวลาเหรอครับใช่แต่ว่าผมเอาความสบายใจของเขาเป็นหลักเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นผู้หญิง ผมก็เป็นแฟนขับเป็นห่วงเศษเหมือนกันนะคะแบบก็มีบางคอมเมนต์ที่เป็นการขับเศษแล้วก็เด็กดีว่าแหละเป็นห่วงแบบบอกเลยว่าเป็นห่วงไหมถูกไหมครเป็นห่วงเขาอ๋อก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นทางที่จะทำให้ในตอนนี้นะในตอนนี้เราจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันในเรื่องที่มันไม่ได้จำเป็นต้องทะเลาะแล้วก็เอ่อ เราเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเหนื่อยในตอนนี้นะครับเพราะว่าปัญหาที่มันเจอกันมันทําให้เราต้องมานั่งเถียงกันมานั่งทะเลาะก,กันแล้วต่างคนก็ต่าง,งไม่มีเวลาต่างคนก็ต่างทานแล้วมันก็เหนื่อยอย่งคู่มันจะกลายเป็นแบบมีผลต่องานมีผลต่อสุขภาพมีผล,ผลต่ออะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับแล้วก็แล้วก็ ก็ขอโทษอีกครั้งที่ท่านผิดหวังควรหันนะครับเวลาเรื่องจากละครยังออนอยู่เนาะเราเราต้องลงรูปกับมางี้เราะนะครับถ้าเรื่องลงรูปโปรโมทเนี่ยผมขออนุญาตลงเป็นปกตินะครับเพราะว่าส่วนตัวความคิดของผมคือผมอันนี้ไม่ใช่งานของผมคนเดียวครับ mm hmm. แล้วเราค่อนเหนื่อยกันมากแต่ละครเรื่องนี้เราก็ใช้วเวลา ถ่ายเดือนในการถ่ายทำแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมหรือว่านักแสดงคนอื่นมารรวมถึงทีมงานด้วยผมไม่อยากให้การกอรโหมดต้องมาหยุดชะงักเพราะเรื่องส่วนตัวของผมแค่คนเดียวพี่เจ็ดคะอะไระคนมองว่ามันเป็นการเซอร์วิสแต่ว่าเกินไปหรือเปล่าไม่นะครับสำครับผมคือผมรู้สึกว่าก็ถ้าทั้งสองฝ่ายมี ทั้งผมแล้วก็แล้วก็แล้วก็มีความมุ่งสุดใจนะซึ่งเราก็ไม่ใหนื่อยจริงๆเรามุ่สุดใจแล้วก็เราก็เลยเราก็เลยลงผมมองว่าการที่เราเลี่ยงที่จะไม่ลงมันแสดงถึงความไม่มุ่สุดใจมากๆก่อนแล้วก็วันนี้ได้ได้ออกมาพูดบ้างแล้วจริเจริงเจ็บจะลงซึ่งครับก็ก็คนก็น่าจะ รู้เรื่องจริงๆว่ามันเกิดอ,อะไรขึ้นไม่ต้องเดาเว่าแบบม,ม,ม,มันมีอะไรอะไรนยืนยันอีกทางว่าเดิมมันไม่มีบู้ทุกทางหรอไม่มีแน่นอนเราต้องศ์ขอบแต่คด็